Just say that you feel me. I can't hear anything, and I still hesitating.
สวัสดีค่ะทุกคน Fernaeng นะคะ วันนี้เฟิร์นจะมารีวิว skincare กันอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็น skincare ที่เฟิร์นใช้ในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันนี้เฟิร์นจะมารีวิว skincare ที่ฮิตในเกาหลีนะคะ แล้วก็ฮิตในไทยด้วย วันนี้นะคะคือเขาฮิตมานานมากแล้วนะ ถ้าพูดชื่อนี้ทุกคนก็ต้องอ๋อหรือว่าคุ้นชื่อกันนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของ anua นะคะ คุ้นกันหรือยังทุกคน ถ้ายังไม่คุ้นเนี่ย ก็จะเป็นตัวโทนเนอร์พี่จุนอันนี้นะคะ ที่ดังมากในทวิต มันไม่ใช่ในทวิตดิ คือมันดังมากในไทยนะคะ เป็นแฮชแท็กกระแสนะคะ นู่นนี่นั่นนะคะ แต่วันนี้เฟิร์นจะมารีวิวนะคะ หลายตัวของแบรนด์นี้ เพราะว่าเฟิร์นได้ลองใช้เป็นเซตเลยนะคะ แล้วเฟิร์นก็ได้ลง story ไปนะคะ ว่าเฟิร์นเนี่ยจะทดลองใช้นะคะแบรนด์นี้นะคะ เป็นเวลา 2 อาทิตย์นะคะ เพราะว่ามันน่าสนใจมาก เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นอยากลองแบบหลาย ๆ ตัวของแบรนด์นี้นะคะ เพราะว่ามีรีวิวมาค่อนข้างเยอะ วันนี้นะคะที่เฟิร์นรีวิวก็จะประกอบไปด้วย 4 ตัวนี้ คือมันแบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ บางตัวก็อาจจะยังไม่ค่อยมีรีวิวในไทยเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเฟิร์นลองใช้แล้วคือแบบเฟิร์นอยากจะมาบอกต่อทุกคนมากๆ คือแบบประทับใจมากชอบมาก มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวโทนเนอร์ โทนเนอร์เนี่ยจะมีแบบ 2 แบบนะคะ ก็จะมีเป็นโทนเนอร์แบบน้ำนะคะ แล้วก็เป็นโทนเนอร์แผ่นนะคะ มาถึงตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโทนเนอร์ที่โด่งดังมากนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าโทนเนอร์พี่จุนนะคะทำไมถึงเรียกโทนเนอร์พี่จุนนะคะ เพราะว่าพี่จุน EXO นะคะ เขาได้ลองใช้นะคะแล้วเขาได้บอกว่าชอบมาก แล้วทีเนี้ยคนก็เลยไปใช้ตามกันนะคะ แล้วปรากฏว่ามันดีมากนะคะ แบบมีรีวิวมาเยอะมากแบบถล่มทลาย คนพูดถึงคือแบบเยอะมาก แต่ว่าตัวเนี้ยคือเฟิร์นอะเพิ่งมาได้ลองใช้นะคะ แล้วพอเฟิร์นได้ลองใช้อะปรากฏก็คือแบบชอบมาก คือตัวเนี้ยมันไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะทุกคน หลักๆตัวนี้นะคะ คือเขาจะช่วยลดความระคายเคืองนะคะ ลดพวกสิวอักเสบนะคะ สิวผด ผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็คือใช้ได้แน่นอน ไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายใด ๆ เลย แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวนะคะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วย ใครที่มีปัญหาแบบพวกผิวอักเสบนะคะ ผิวแพ้ง่ายนะคะ คือแนะนำคือเฟิร์นได้ลองใช้แล้วก็คือแบบชอบมากนะคะ เป็นโทนเนอร์ที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะ คือแบบมันจะมีความรู้สึกว่าแบบว่าเหมือนน้ำเปล่าเลย แล้วก็เช็ดทำความสะอาดหน้าได้แบบว่าหมดจดมากๆนะคะ เป็นโทนเนอร์ที่ชอบแบบที่สุดในครึ่งปีแรกเลยก็ว่าได้ ต่อมานะคะเป็นสำลีแผ่นอันนี้นะคะ จะบอกว่าเฟิร์นชอบมากคือเฟิร์นแบบชอบใช้มากๆ ก็คือจะใช้บ่อยกว่าตัวโทนเนอร์พี่จุนนะคะ ที่มันเป็นโทนเนอร์น้ำก็คือมันจะเป็นโทนเนอร์นะคะ ที่อยู่ในแผ่นแบบนี้จะเห็นว่าเฟิร์นใช้ไปค่อนข้างเยอะมากแล้วนะนี่นะคะมันก็จะเป็นโทนเนอร์ในแผ่นแบบนี้นะคะ แผ่นก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งเฟิร์นรู้สึกว่ามันสะดวกมากๆนะคะ คือวันไหนที่แบบว่า เรากลับมาเหนื่อยๆนะคะแล้วเรารู้สึกว่าแบบต้องการทำความสะอาดแบบที่มันรวดเร็วนะคะเฟิร์นจะใช้เนี่ยสำลีตัวเนี้ยเช็ดปึ๊บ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 นะคะแป๊บเดียวก็คือเสร็จแล้วก็ใช้แบบแค่แผ่นเดียวเท่านั้นนะคะต่อครั้งหนึ่งคือมันทำความสะอาดได้อย่างหมดจดมากๆและเวลาแบบที่เฟิร์นเช็ดอะตอนกลางคืนหรือว่ากลับมาจากข้างนอกมันจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีคราบดำๆนะคะต่างๆที่เราได้แบบออกไปแบบว่าเผชิญข้างนอกมาพวกคราบพวกสิ่งสกปรกสิ่งแบบอุดตันนะคะมันจะออกมาเยอะมากๆเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าแบบตัวเนี้ยเขาทำความสะอาดหมดจดมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำความสะอาดแบบเอียดแบบแน่นๆนะคะก็ใช้2แผ่นก็ได้นะเราก็แค่แบบเปิดนะคะเนี่ยกลับมาปุ๊บเปิดนะคะแล้วก็หยิบออกมาทาคือแบบสะดวกมากๆโทนเนอร์แผ่นตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะนะคะคือตัวเนื้อแผ่นเขาอะมันจะแบบนุ่มมากๆเลยนะคะมันก็จะแบบไม่บาดผิวเลยทำความสะอาดพวกแบบว่ารูขุมขนได้อย่างแบบหมดจดนะคะใครที่มีปัญหาสิวเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้มากกว่านะคะส่วนเฟิร์นจะใช้สลับไปมาแต่ว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่าเป็นสิวแล้วก็แบบว่ารีบๆเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะแถมตัวนี้เขายังใช้เป็นมาร์คบำรุงผิวได้นะคะวันไหนที่เฟิร์นพอมีเวลาเนี่ยก็จะเอาแผ่นโทนเนอร์เนี่ยมาโปะๆนะคะแล้วก็นอนมานะคะสัก 10-15 นาทีก็แบบจะได้ผิวที่แบบนุ่มมากๆนอกจากนี้นะคะตัวนี้เขายังช่วยควบคุมความมันนะคะแล้วก็ป้องกันนะคะสิ่งที่อุดตันอย่างที่บอกไปว่าตัวแผ่นเขาอะก็จะเป็นลายจุดนูนนุ่มนะคะก็คือจะเหมาะกับผิวบอบบางมากๆและที่เฟิร์นชอบก็คือตัวนี้ทำความสะอาดแบบหมดจดมากๆนะคะก็อยากให้ไปลองกันถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองตามเฟิร์นก็คือต้องชอบแน่นอนเพราะว่ามัน1มันสะดวก2นะคะมันเช็ดหมดจดมากๆนะคะแล้วก็แบบเหมาะกับผิวแพ้ง่ายด้วยคือผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้นะคะเหมือนทำออกมาเพื่อแบบคนผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะคนผิวบอบบางคนผิวแพ้ง่ายก็คือสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้หมดทุกตัวเลยนะคะคือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เฟิร์นชอบมากๆสำหรับแบรนด์นี้ต่อมานะคะมากันที่ตัวเซรั่มนะคะจะบอกว่านี้เฟิร์นก็ชอบมากอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเป็นตัวที่เฟิร์นใช้มาตลอดนะคะแล้วก็เคยรีวิวไปในคลิป skincare favorite เมื่อปลายปีที่แล้วด้วยนี่นะคะก็คือจะบอกว่าชอบมากก็คือใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งนะคะแล้วก็เริ่มลงขวดใหม่อันนี้นะคะตัวนี้เขาเป็นแอมพูนะคะเนื้อเข้มข้นถึง 80% นะคะที่เขาได้เขียนไว้ที่หน้าขวดเลยตัวนี้นะคะที่ชัดๆเลยก็คือเขาจะช่วยทำให้หน้านะคะดูผิวฟูนะคะแล้วก็อิ่มน้ำลดรอยแดงผดผื่นได้ดีมากๆช่วงไหนที่เฟิร์นเป็นแบบรอยแดงนะคะเฟิร์นก็จะใช้ตัวนี้นะคะก็คือรอยแดงเนี่ยมันจะจางลงเร็วมากๆและเวลาใช้นะคะก็จะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยฉ่ำ glow นะคะใครที่มีปัญหาแบบผิวแห้งนะคะเฟิร์นแนะนำเพราะว่าตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอิ่มฟูอิ่มน้ำอย่างที่บอกไปมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เฟิร์นรู้สึกว่ามันเห็นผลนะคะก็คือจะช่วยเรื่องรูขุมขนเพราะว่าเฟิร์นเป็นคนที่นอนเช้าใช่ไหม มันก็จะมีพวกแบบรูขุมขนที่แบบว่าลึกขึ้นนะคะ แบบเห็นได้ชัดอะไรเงี้ยแล้วเวลาเฟิร์นใช้ตัวเนี้ยเฟิร์นรู้สึกว่ามันช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยดูจางลงนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ เวลาแต่งหน้าออกมาแบบนี้มันก็แทบจะไม่เห็นรูขุมขนนะคะ และที่สำคัญก็คือหน้าเนี่ยเราจะ glow แล้วก็ฉ่ำวาวขึ้น เป็นอีกตัวหนึ่งที่เฟิร์นชอบมากๆมากันที่ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้เฟิร์นชอบมาก ก็คือที่พูดมาก็คือชอบทุกตัวแหละ ไม่งั้นก็คงแบบไม่เอามารีวิวนะคะ คือตัวนี้มันจะเป็นมาร์คโคนนะคะ ซึ่งเฟิร์นชอบมากเพราะว่าปกติอะเฟิร์นไม่ค่อยชอบมาร์คที่มันจะเป็นมาร์คแผ่น เพราะว่าเฟิร์นไม่ชอบความที่มันแบบเย็นๆหน้าอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เป็นมาร์คโคนนะคะ ที่มาร์คทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำอุ่นนะคะ ตัวนี้จะช่วยดูดความมันตกค้างนะคะ ที่อยู่ในรูขุมขน แล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ ช่วยให้รูขุมขนเนี่ยกระชับลงนะคะ ยิ่งใช้คู่กับตัวเซรั่มอ่ะก็คือแบบดีมากๆ ตัวนี้เฟิร์นจะใช้หลังล้างหน้านะคะ ก็คือล้างหน้าเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมามาร์คทิ้งไว้นะคะ 15 นาทีแล้วก็ล้างออก แล้วก็จะไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ ก็จะแบบนานๆใช้ทีอะไรเงี้ยวันที่แบบมีเวลา ตอนมาร์กอะเฟิร์นก็จะรู้สึกว่ามันจะเย็นๆที่หน้านะคะ แล้วก็แบบจะตึงๆนิดนึง แต่ว่าเวลาล้างออกเนี่ยแบบเราจะรู้สึกได้ชัดเลยว่าแบบหน้ามันนุ่มนะคะ จับแล้วหน้ามันลื่นขึ้น แบบทำความสะอาดแบบสิ่งที่มันอุดตันในหน้าเราได้แบบดีจริงๆ แล้วก็เป็นมาร์คที่ไม่หนักผิวเลยนะคะ แบบมาร์คไปก็จะรู้สึกว่าตึงๆ แต่มันจะไม่รู้สึกแบบว่าหนักอะไรมาก พอล้างออกก็จะรู้สึกว่าแบบผิวเราได้แบบทำความสะอาดจริงๆนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น4ตัวที่เฟิร์นได้รีวิวไปนะคะ ในผลิตภัณฑ์ anua นี้นะคะ ก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่ลองใช้2อาทิตย์ก็คือแบบรู้สึกว่าชอบมากๆ เป็น skincare ที่ถูกนะคะ แล้วดี แล้วเฟิร์นอะเป็นคนที่ชอบลอง skincare ของเกาหลีอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเฟิร์นรู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยมันคุ้มค่านะคะ เหมาะกับราคานักศึกษา แล้วก็ช่วยในเรื่องแบบพวกต่างๆได้ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผิวแพ้ง่ายนะคะ สิวอักเสบ สิวอุดตัน พวกรูขุมขน พวกหน้าที่แบบแห้ง คือแบบว่าครบทุกตัว ก็คือแบบอยากให้ลองกันมากๆนะคะ ก็พิกัดนะคะ เฟิร์นได้มาจาก Shopee ของทาง anua เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดให้นะคะ คือเฟิร์นรู้สึกว่าซื้อทาง Shopee ของเขาอะก็คือราคาถูกมากเลยนะคะ ราคาแบบหลักร้อยนะคะ และที่สำคัญก็คือแบบพร้อมส่งไม่ต้องไปรอพีนะ คือเขามีพร้อมส่งแทบทุกตัว แล้วก็ราคาอาจจะถูกกว่าพีอีกนะคะ ก็คือเดี๋ยวแปะพิกัดให้นะคะ จะเป็นลิงก์ของ Shopee ของทาง anua นะคะ ทุกคนก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลย แบบดีมากๆ ก็สำหรับวันนี้นะคะมารีวิว skincare นะคะ ที่ใช้ในช่วงนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะโดนป้ายยาไปตามๆกันนะ เพราะว่าเฟิร์นแบบอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆ เพราะว่าชอบมากนะ ใครที่แบบว่าโดนป้ายยาตัวไหนนะคะ ก็สามารถมาบอกกันได้ใน IG ก็ได้นะ เพราะว่ารู้สึกดีมากที่เวลาแบบได้ป้ายยาคนสำเร็จนะคะ ถ้าอยากให้เฟิร์นทดลองใช้ตัวไหนนะคะ แล้วก็หรือมารีวิวตัวไหนเนี่ยบอกกันได้นะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะเอามารีวิวนะ วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย